สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ ในครั้งนี้นะเราจะมาจัดอันดับ ห้า อันดับการ์ดเกมที่คนไทยเล่นมากที่สุดในประเทศนะครับ โอเคเรามาดูอันดับ ห้า กันเลย อันดับที่ ห้า นะครับการ์ดเกม Commandeer ที ซี จี ซึ่งเป็นการ์ดที่เป็นหนึ่งในที่คนไทยทำขึ้นมาครับ โดยการ์ดเกมตัวนี้นั้นจะไม่ได้เรียกว่า ที ซี จี เต็มปากนะครับ เขาเรียกว่า Tactical Trading Card Game นะครับ พูดง่ายๆก็เหมือนกับการ์ดเกมที่เอาบอร์ดเกมมาเป็นส่วนประกอบในการเล่นนะครับ ซึ่งการ์ดเกมตัวนี้นะมีจุดเด่นอยู่ที่มี สี่ เผ่า แล้วก็มี Commander นะครับ ซึ่ง สี่ เผ่านั้นก็ได้แก่ แชงกิล่า เรโมเรีย ไฮเซนเบิร์ก และไออะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่ที่แน่มี สี่ เผ่านะครับ โดยแต่ละเผ่านั้นก็ล้วนมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกัน ก็แล้วแต่สไตล์คนเล่นนะครับ โอเคเราไปดูอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่ สี่ นะครับ กับ Future Card Buddy Fight นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการ์ดเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับ ซึ่งการ์ดเกมตัวนี้นะมีจุดเด่นอยู่ที่การเอา monster card มาเป็น buddy ของตัวเอง หรือที่ในภาษาการ์ดเกมเขาเรียกกันว่า Buddy Monster นั่นเอง แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของการ์ดเกมตัวนี้นะครับ คือท่าไม้ตาย แล้วก็การเอาผู้เล่นนะครับไปต่อสู้ร่วมกับ Buddy Monster ของเราครับ ซึ่งก็มีหลากหลาย world แตกต่างกันไป สูงถึง สิบสอง world แน่ก็เลือกเล่นกันได้ ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ อันดับที่ สาม นะครับ กับ Cardfight Vanguard Cardfight Vanguard นั้นเป็นการ์ดที่มีจุดเด่นอยู่ที่การจำลองผู้เล่นเป็น Vanguard หรือที่เรียกว่าผู้นำนะครับ ซึ่งจะนำ unit ต่างๆจาก clan ต่างๆนะครับมาสู้กัน เพื่อหาผู้ชนะนั่นเอง ซึ่งก็คงไม่ต้องพูดมากครับกับการ์ดเกมตัวนี้ อันดับที่สองนะครับกับยูกิโอซึ่งการ์ดอันนี้ก็เป็นการ์ดดั้งเดิมที่คนไทยเล่นกันมานะครับ ซึ่งของปลอมก็เพียบเลยครับ หน้าโรงเรียนกันมีทั่วทุกที่เลยทีเดียว ซึ่งเรียกว่าเป็นการ์ดที่ใช้ความคิดพอสมควรนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็มีผู้เล่นทั่วโลกนะครับ หลายหมื่นคนกันเลยทีเดียวนะครับ กับการ์ดเกมตัวนี้ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็รู้จักกันดีครับกับการ์ดเกมตัวนี้ อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่หนึ่งเป็นการ์ดเกมไหนไม่ได้ นอกจากการ์ดเกม Magic the Gathering นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดเกมตัวแรกนะครับ ที่มีการนำเข้าเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันก็มีการแข่งขันกันมากมาย และยอดผู้เล่นทะลุเกิน หนึ่งล้านคนไปเรียบร้อยแล้วกับการ์ดเกมตัวนี้ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าการ์ดเกมตัวนี้นะครับ หลายๆคนในประเทศไทยคงได้เล่นกันเกิน หนึ่งหมื่น คนแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับทั้ง ห้า อันดับนี้ โดยทั้ง ห้า อันดับนี้นั้นผมได้จัดขึ้นมาจากความรู้สึกของตัวเองนะครับ จากการหาข้อมูลบ้างบางส่วนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการ์ดเกมตัวไหนเพื่อนๆคิดว่าคนเคยเล่นก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ และฝากกดไลค์กด Subscribe Channel Buddyfight แอล ที ดี ด้วยนะครับ เจอกันจัดอันดับคลิปหน้า Goodbye.